สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหญิงจะมาสอนวิชาภาษาไทยของพี่อนุบาล 3 เรื่องการออกเสียงสระพยัญชนะและเขียนประสมคำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพยัญชนะที่เราจะนำมาประสมคำในวันนี้นะคะ ตัวแรกคือตัวตอเต่า ตอเต่าอ่านว่าตอ ต่อไปถอถุง ถอถุงอ่านว่าถอ ต่อไปยอยักษ์ ยอยักษ์อ่านว่ายอ ต่อไปรอเรือ รอเรือ อ่านว่ารอ รอเรือเด็กๆอย่าลืมกระดกลิ้นด้วยนะคะ ต่อไปออ่าง ออ่างอ่านว่าอ และตัวสุดท้ายนะคะฮอนกฮูกอ่านว่าฮอค่ะ แล้วก็สระนะคะที่เราจะนำมาประสมกันในวันนี้นะคะ ก็คือจะมีสระเอะนะคะ สระเอีย สระเอือ และสระอัวนะคะ ซึ่งสระที่เราผสมวันนี้เป็นสระเสียงสั้นทุกตัวเลยนะคะ แล้วเราก็จะมี สระประสมด้วยนะคะ ก็คือสระเอีย สระเอือ แล้วก็สระอัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะลองนำพยัญชนะมาประสมกับสระดูนะคะ จากที่ครูหญิงเคยสอนเด็กๆจำได้ไหมคะ เวลาเราประสมคำเนี่ยให้เราดูที่สระว่าขีดของสระอยู่ตรงไหนนะคะ ให้เอาพยัญชนะไปเขียนแทนขีดได้เลยนะคะ อย่างเช่นสระเอ๋อนะคะ ขีดอยู่ตรงกลาง เราก็เอาพยัญชนะมาใส่ตรงกลางได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็เขียนสระเอก่อน ตามด้วยต่อเต่าตรงกลางแทนขีดออ่างนะคะ แล้วก็สระ เป็นสระอนะคะ ตามด้วยสระอะเวลาสะกดก็ตอเอเตอ ตอเอเตอ ต่อไปค่ะตอเต่าผสมกับสระเอียขีดอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ เราก็เอาตอเต่าไปแทนตรงกลางแทนขีดเลยนะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็สระอีข้างบนยอยักษ์ แล้วก็สระอะข้างหลัง สะกดพร้อมกันตอเอียเตีย ตอเอียเตีย ต่อไปค่ะตอเต่าผสมกับสระเอือนะคะ ขีดอยู่ตรงกลาง เอาตอเต่ามาใส่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ตามด้วยสระอือข้างบน สระอ แล้วก็สระอะ สะกดพร้อมกันตอเอือเตือ ตอเอือเตือนะคะ ต่อไปตอเต่าผสมกับสระอวขีดอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ เอาตอเต่ามาเขียนข้างหน้าเลยนะคะ ผสมกับ สระอวแบบนี้ สะกดพร้อมกันตออวตัว ตออวตัวนะคะ ต่อไปถอถุง ถอถุงผสมกับสระเอะนะคะ เอาถอถุงมาใส่ตรงกลางแทนขีดนะคะ แบบนี้ตามด้วยสระอแล้วก็สระอะ สะกดพร้อมกันถอเอะเถอะ ถอเอะเถอะนะคะต่อไปถอถุงผสมกับสระเอียนะคะ เอาถอถุงมาแทนขีดตรงกลางนะคะ สะกดพร้อมกันค่ะถอเอียเถีย ถอเอียเถียนะคะต่อไปถอถุงผสมกับสระเอือขีดอยู่ตรงกลางเอาถอถุงมาใส่ตรงกลางแทนขีดนะคะ ถอถุงตรงนี้นะคะสระอือข้างบน สระอแล้วก็ สระอุ สะกดพร้อมกันถอเอือเถื่อ ถอเอือเถื่อนะคะต่อไปถอถุงผสมกับสระอัวขีดอยู่ข้างหน้าเอาสระอัวเอาถอถุงใส่ข้างหน้าแทนขีดนะคะตามด้วยสระอัวสะกดพร้อมกันถออัวถั่ว ถออัวถั่วนะคะต่อไปยอยักษ์ผสมกับสระเอะขีดอยู่ตรงกลางเอายอยักษ์มาใส่ตรงกลางแทนขีดนะคะตามด้วยสระอแล้วก็สระอะ สะกดพร้อมกันยอเอะเยอะ ยอเอะเยอะ ต่อไปยอยักษ์ผสมกับสระเอีย ขีดอยู่ตรงกลางเอายอยักษ์มาใส่ตรงกลางแทนขีดนะคะสระอีข้างบนยอยักษ์ข้างหลัง แล้วก็สระอะ สะกดพร้อมกันยอเอียเยีย ยอเอียเยียนะคะต่อไปยอยักษ์ผสมกับสระเอือ ขีดอยู่ตรงกลางเอายอยักษ์มาใส่ตรงกลางแทนขีดนะคะสระอือข้างบนสระอแล้วก็สระอะ สะกดพร้อมกันยอเอือเหยื่อ ยอเอือเหยื่อ ต่อไปค่ะยอยักษ์ผสมกับสระอัวนะคะ ขีดอยู่ข้างหน้าเอายอยักษ์มาใส่ข้างหน้านะคะตามด้วยสระอัว สะกดพร้อมกันยออัวหยัว ยออัวหยัวนะคะต่อไปรอเรือผสมกับสระเอะขีดอยู่ตรงกลางเอารอเรือมาใส่ตรงกลางแทนขีดนะคะ สะกดพร้อมกันรอเอะเรอะ รอเอะเรอะนะคะอย่าลืมกระดกลิ้นด้วยนะคะต่อไปรอเรือผสมกับสระเอีย ขีด รอเรือแทนขีดตรงกลางใช่ไหมคะแล้วก็มีสระเอีย สะกดพร้อมกันรอเอียเรีย รอเอียเรียนะคะต่อไปรอเรือผสมกับสระเอือ รอเรืออยู่ตรงกลางแทนขีดนะคะ ผสมกับสระเอือจะได้เป็นรอเอือเรือ รอเอือเรือต่อไปรอเรือผสมกับสระอัว รอเรือมาอยู่ข้างหน้าแทนขีดของสระอัวใช่ไหมคะรอเรือตามด้วยสระอัวสะกดพร้อมกันรออัวรั้ว รออัวรั้วนะคะต่อไปออ่างผสมกับสระเอือ ขีดอยู่ตรงกลางเอาออ่างมาใส่ตรงกลางแทนขีดนะคะ สะกดพร้อมกันอเอเออเอเอนะคะต่อไปออ่างผสมกับสระเอียขีดอยู่ตรงกลางเอาออ่างมาใส่ตรงกลางนะคะตามด้วยสระเอีย สะกดพร้อมกันอเอียเอียอเอียเอียต่อไปออ่างผสมกับสระเอือค่ะ ขีดอยู่ตรงกลางเอาออ่างมาใส่ตรงกลางตามด้วยสระอือนะคะแล้วก็ออ่าง สะกดพร้อมกันอเอือเอืออเอือเอือต่อไปออ่างผสมกับสระอั่วขีดอยู่ข้างหน้าเอาออ่างมาใส่ข้างหน้าตามด้วยสระอั่วนะคะสะกดพร้อมกันออั่วอั่วออั่วอั่ว และตัวสุดท้ายนะคะฮอนกฮูกผสมกับสระเอะนะคะขีดอยู่ตรงกลางเอาฮอนกฮูกมาใส่ตรงกลางแทนขีดนะคะตามด้วยสระเอะสะกดพร้อมกันฮอเอะเฮ ฮอเอะเฮ ต่อไปฮอนกฮูกผสมกับสระเอียขีดอยู่ตรงกลางเอาฮอนกฮูกมาใส่ตรงกลางแทนขีดนะคะตามด้วยสระเอีย สะกดพร้อมกันฮอเอียเฮียฮอเอียเฮียนะคะต่อไปฮอนกฮูกผสมกับสระเอือขีดอยู่ตรงกลางเอาฮอนกฮูกมาใส่ตรงกลางนะคะ ตามด้วยสระเอือสะกดพร้อมกันฮอเอือเงื้อฮอเอือเงื้อนะคะและตัวสุดท้ายค่ะฮอนกฮูกผสมกับสระอั่วนะคะขีดอยู่ข้างหน้าเอาฮอนกฮูกมาใส่ข้างหน้านะคะตามด้วยสระอั่ว นะคะ สะกดพร้อมกันค่ะฮออั่วหัวฮออั่วหัวตอนนี้เราก็เสร็จการบ้านในหน้าแรกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูการบ้านในหน้าต่อไปกันค่ะ การบ้านในหน้าต่อไปนะคะก็จะให้เด็กๆเนี่ยเขียนประสม พยัญชนะกับสระเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูพยัญชนะในหน้านี้นะคะว่ามีตัวอะไรบ้างก็จะมีตัวจอจานอ่านว่าจอดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ วอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ขอไข่อ่านว่าขอ ส่วนสระนะคะก็จะมีสระอำสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายและสระเอานะคะ ที่ครูหญิงเคยสอนไปนะคะเวลาประสมพยัญชนะกับสระนะคะให้ดูว่าสระเนี่ยมีขีดอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาพยัญชนะเนี่ยไปใส่ตรงขีดได้เลยโดยสระอำขีดอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะสระไอไม้ม้วนขีดอยู่ข้างหลัง สระไอไม้มาลายขีดอยู่ข้างหลังและสระเอาขีดอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาทำการบ้านข้อแรกนะคะ จอจานผสมกับสระอำขีดอยู่ข้างหน้า เอาจอจานมาเขียนหน้าข้างหน้าแทนขีดนะคะ ตามด้วยสระอำสะกดพร้อมกัน จออำจำ จออำจำ ต่อไปจอจานผสมกับสระไอไม้ม้วนนะคะสระไอไม้ม้วนอยู่ข้างหน้า ตามด้วยจอจานข้างหลังนะคะ เพราะว่าขีดอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ เราเอาจอจานมาแทนขีด สะกดพร้อมกัน จอไอใจ จอไอใจ ต่อไปจอจานผสมกับสระไอไม้มลายขีดอยู่ข้างหลัง เอาจอจานไว้ข้างหลังนะคะ เขียนสระไอไม้มลายข้างหน้าก่อน ตามด้วยจอจานอยู่ข้างหลัง สะกดพร้อมกัน จอไอใจ จอไอใจ ต่อไปจอจานผสมกับสระเอานะคะ ขีดอยู่ตรงกลาง เอาจอจานมาใส่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางแบบนี้ตามด้วยสระเอาข้างหลัง สะกดพร้อมกัน จอเอาเจ้า จอเอาเจ้านะคะ ต่อไปนะคะดอเด็กผสมกับสระอำขีดอยู่ข้างหน้า เอาดอเด็กมาใส่ข้างหน้าแทนขีดนะคะ ตามด้วยสระอำสะกดพร้อมกัน ดออำดำ ดออำดำ ต่อไปดอเด็กผสมกับสระไอไม้ม้วน ขีดอยู่ข้างหลังนะคะ เอาดอเด็กมาใส่ข้างหลังสระไอไม้ม้วนแบบนี้ สะกดพร้อมกัน ดอไอได ดอไอได ต่อไปดอเด็กผสมกับสระไอไม้มลายนะคะ ขีดอยู่ข้างหลัง เอาดอเด็กมาใส่ข้างหลังสระไอไม้มลายนะคะ สะกดพร้อมกัน ดอไอได ดอไอได ต่อไปค่ะดอเด็กผสมกับสระเอา ขีดอยู่ตรงกลางนะคะ เอาดอเด็กมาใส่ตรงกลางแทนขีดนะคะ สะกดพร้อมกัน ดอเอาเดา ดอเอาเดา ต่อไปตอเต่าผสมกับสระอำขีดอยู่ข้างหน้า เอาตอเต่ามาไว้ข้างหน้าแทนขีดนะคะตามด้วยสระอำสะกดพร้อมกัน ตออำตำ ตออำตำ ต่อไปตอเต่าผสมกับสระไอไม้ม้วน ขีดอยู่ข้างหลัง เอาสระไอไม้ม้วนไว้ข้างหน้า ตามด้วยตอเต่าข้างหลังแบบนี้ สะกดพร้อมกันค่ะ ตอไอไต ตอไอไต ต่อไปตอเต่าผสมกับสระไอไม้มลาย ขีดอยู่ข้างหลัง เอาตอเต่ามาไว้ข้างหลังนะคะ สะกดพร้อมกัน ตอไอไต ตอไอไต ต่อไปตอเต่าผสมกับสระเอานะคะ ขีดอยู่ตรงกลาง เอาตอเต่ามาเขียนตรงกลางแทนขีดนะคะ สะกดพร้อมกัน ตอเอาเตา ตอเอาเตา ต่อไปบอใบไม้ค่ะ บอใบไม้ผสมกับสระอำ ขีดอยู่ข้างหน้า เขียนบอใบไม้ข้างหน้า ตามด้วยสระอำสะกดพร้อมกัน บออำบำ บออำบำ ต่อไปบอใบไม้ผสมกับสระไอไม้ม้วน ขีดอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะเขียนสระไอไม้ม้วนก่อน ตามด้วยบอใบไม้ข้างหลังแทนขีด สะกดพร้อมกัน บอไอใบ บอไอใบ ต่อไปบอใบไม้ผสมกับสระไอไม้มลาย ขีดอยู่ข้างหลังนะคะเราก็เขียนสระไอไม้มลายก่อน ตามด้วยบอใบไม้ข้างหลังนะคะ สะกดพร้อมกัน บอไอใบ บอไอใบ ต่อไปบอใบไม้ผสมกับสระเอาขีดอยู่ตรงกลางค่ะ เอาบอใบไม้มาใส่ตรงกลางแทนขีดนะคะ สะกดพร้อมกันบอเอาเบา บอเอาเบา ต่อไปปอปลาผสมกับสระอำขีดอยู่ข้างหน้านะคะ เขียนปอปลาข้างหน้าแทนขีดตามด้วยสระอำสะกดพร้อมกันปออำปำปออำปำต่อไปปอปลาผสมกับสระไอไม้ม้วนขีดอยู่ข้างหลังนะคะ เขียนสระไอไม้ม้วนก่อน ตามด้วยปอปลา ข้างหลังแทนขีด สะกดพร้อมกันค่ะปอไอไป ปอไอไป ต่อไปปอปลาผสมกับสระไอไม้มาลายนะคะ ขีดอยู่ข้างหลัง เขียนสระไอไม้มาลายข้างหน้าก่อน ตามด้วยปอปลาข้างหลังแทนขีด สะกดพร้อมกันปอไอไป ปอไอไป ต่อไปค่ะปอปลาผสมกับสระเอา ขีดอยู่ตรงกลางนะคะ เขียนสระเอก่อนตามด้วยปอปลาตรงกลางแทนขีดแล้วก็สระอาสะกดพร้อมกันปอเอาเปาปอเอาเปา ตัวสุดท้ายค่ะขอไข่ผสมกับสระอำขีดอยู่ข้างหน้าเขียนขอไข่ข้างหน้าแทนขีดทำด้วยสระอำสะกดพร้อมกันขออำขำขออำขำต่อไปขอไข่ผสมกับสระไอไม้ม้วนนะคะ ขีดอยู่ข้างหลังเขียนสระไอไม้ม้วนข้างหน้าก่อนตามด้วยขอไข่สะกดพร้อมกันค่ะขอไอไข ขอไอไข ต่อไปขอไข่ผสมกับสระไอไม้มลายขีดอยู่ข้างหลังเขียนสระไอไม้มลายข้างหน้าก่อนและก็เขียนขอไข่ข้างหลังแทนขีดนะคะสะกดพร้อมกันขอไอไข ขอไอไขต่อไปค่ะขอไข่ผสมกับสระเอาขีดอยู่ตรงกลางเขียนขอไข่ตรงกลางแทนขีดนะคะ สะกดพร้อมกันขอเอาเขา ขอเอาเขาเด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะว่า สระไอไม้มาลายสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มาลายเนี่ยเวลาเราสะกดเนี่ยเขาจะออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะแต่เวลาเรานำไปใช้เนี่ยบางคำนะคะต้องใช้สระไอไม้ม้วนบางตัวต้องใช้สระไอไม้มาลายเขียนเท่านั้นถึงจะถูกต้องนะคะซึ่งครูหญิงเนี่ยจะสอนในสัปดาห์ต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูหญิงก็ขอจบการสอนนะคะวิชาภาษาไทยของพี่อนุบาล3นะคะเรื่องการออกเสียงพยัญชนะสระและเขียนผสมคำไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ